ข้าวโพดนะ
เนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราจะ หาจริงนะว่าเราจะมาจะได้กี่ตัวนะครับ ได้กี่ตัว
นี่ครับทุกคนได้หนึ่งตัวนะทุกคนก็ยีกีนะครับ
โอ้ได้ สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ตอนนี้นะครับ มาเจอกับช่อง APICHAT Channel เช่นเคยนะครับ
วันนี้ตอนนี้นะครับทุกคน
วันนี้เราจะไปไหนนะครับ
เราจะไปยิงหนูนะครับทุกคนโอ้เราจะไปยิงหนูในร้านนะครับ
นั่นแหละนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปยิงหนูนะครับ ว่าวันนี้เราบอกว่าเราจะมายิงหนูแต่ ไม่รู้ว่ามาจะมีไหมนะครับเราจะได้ไหมนะครับ นั่นแหละนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเรา จะไปดูจะไปชมกันเลยนะครับ ว่าหนูจะมีไหมนะครับ ก็ วันนี้ก็ช่วง เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ ทุกคนช่วงฤดูฝนอาจจะมีหนู ทาราหรือเอา อยู่ในโบโต้ไม้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับ เราจะ ยิงหนูที่อยู่ในรานะครับ นั่นแหละนะครับ ทุกคนบรรยากาศวันนี้นะครับ วันนี้เรามาสามคนนะครับ ก็ เราจะไปดูกันเลยนะครับ ว่ามันจะได้ไหมนะครับ นั่นแหละนะครับทุกคน let's go เนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราจะ หาจริงนะว่าเราจะมาจะได้กี่ตัวนะครับ ได้กี่ตัว
นี่ครับทุกคนได้หนึ่งตัวนะครับ
โอ้ได้หนึ่งตัวแล้วนะครับยิงหนูนะครับ
นี่ครับโอ้ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับทุกคน
ไม่รู้ว่าวันนี้เขาจะได้กี่ตัวนะครับ
หัวเตะเลยครับทุกคนดูครับโอ้ ดูนะดิคลีนะดู ดูครับมาเอกกีข้าวโพดนะทุกคนต้นจีนะครับข้าวโพดนะทุกคนต้นจีกีนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปหาต่อเลยนะครับว่ามันมีไหมครับถ้าไม่มีเราก็จะกละนะครับ
ว่าแบบพี่
ตอนนี้เราอยู่ในไร่ข้าวโพดนะ ไร่ข้าวโพดนะครับทุกคน ไปข้าวโพดนะครับทุกคน
ว่า เนี่ย
นะทุกคนก็วันนี้เรามายินดูนะครับ เขาบอกว่าได้หนึ่งตัวแล้วนะครับ นะทุกคนเขาว่าได้หนึ่งตัวฮะดูว่า มันเป็นตัวผู้นะครับทุกคน ดูว่า
ตัวผู้นะครับ
ไข่มันใหญ่มากนะครับโอ้โห
ตัวผู้
นั่นแหละนะครับทุกคน เหลือคนไหนถ้าอยากดูคลิปอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะทันให้หาให้ไทยให้นะเปเราไม่เปเดี๋ยวเรา รอมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์นะครับทุกคนดูว่าวันนี้มันยินดูนะครับ ได้ตัวแล้วก็ เรามาปิดช่องกันเลยนะครับนั่นแหละนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ดีหนูช่วงฤดูฝน let's go.